สำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นะคะจะเป็นเดือนที่ดาวพุธดาวเรื่องการเงินและปุตตะของชาวพฤษภนะคะย้ายถึงสองรอบด้วยกันจะส่งผล โดยตรงนะคะกับเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องโปรเจกต์ใหม่นะคะเป็นอย่างไรไปอัปเดตได้นะคะท่านใดลัคนาราศีพฤษภรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งนะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะคะเป็นเดือนที่มีการเคลื่อนไหวของดาวพุธสองรอบนะคะก็คือดาวพุธเป็นเรื่องเงินทองรายรับผลประโยชน์ของชาวพฤษภนะคะวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะคะโคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนกัมมะนะคะก็คือเรื่องการงานนั่นเองโดยเป็นช่วงนะคะที่ดาวพุธก็จะไปเกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องราวทางภารกิจหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารการติดต่อนะคะเรื่องราวทางปุตตะนะคะจะเป็นช่วงที่การริเริ่มสิ่งใหม่โปรเจกต์โครงการไอเดียการลงทุนคิดอ่านต่างๆก็เกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่เคยหยิบจับทำมาก่อนนะคะสิ่งใดที่กำลังคิดวางแผนนะคะหรือมองไว้ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์หยิบจับเป็นรูปธรรมนะเนื่องจากดาวพุธเข้าสู่ภพเรือนที่มันเป็นเรื่องของภารกิจนะคะสำหรับดาวพุธจะเป็นเรื่องของลูกหลานบริวารก็ได้เหมือนกันนะดังนั้นจะเป็นช่วงที่ชาวพฤษภบางท่านนะคะจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับภารกิจลูกๆหลานๆภารกิจอุปการะค่อนข้างเยอะนะคะดาวพุธนะคะจะโคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนนี้ไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์นะซึ่งถือว่า เป็นเรื่องสุภะนะคะก็ถือว่าส่งเสริมดีกับเรื่องการมองเห็นอนาคตนะเห็นช่องทางผลกำไรนะหรือเป็นการลงทุนบางอย่างเพื่อที่เป้าหมายก็คือเก็บเกี่ยวในอนาคตนั่นเองนะทำให้ชาวพฤษภช่วงนี้นะคะถือว่าเป็นช่วงไอเดียบรรเจิดโดดเด่นทางความคิดนะคะรวมทั้งมักเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวได้ด้วยเนื่องจากในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะคะดาวอาทิตย์ก็โคจรย้ายตามเข้าสู่ภพเรือนกัมมะอีกดวงหนึ่งนะคะ เป็นช่วงที่หลายสิ่งก็จะมีความคืบหน้าโดยเฉพาะการติดต่อสื่อสารนะโดยเรื่อง บ้านช่องนะคะที่ดินรถรายานพาหนะนะหรือแม้แต่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอาคารสถานที่ต่างๆหากคุณเกี่ยวข้องกับการงานประเภทอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์นะหรือจะแลกเปลี่ยนซื้อขายทำโครงการโปรเจกต์ใดๆนะช่วงนี้ถือว่าจะเป็นช่วงที่มีการติดต่อสื่อสารค่อนข้างมากได้นะคะสำหรับดาวอาทิตย์ช่วงนี้นะคะจะไปอยู่คู่กับดาวเสาร์เป็นคู่ธาตุในภพเรือนกัมมะนะถือว่าเรื่องราวทางพันธุนะคะก็คือสินทรัพย์ขนาดใหญ่นะเรื่องของการใช้บ้านใช้รถทำมาหากินก็ค่อนข้างโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะสำหรับดาวพุธของชาวพฤษภนะเป็นเรื่องโชคดีโชคเฮงได้เหมือนกันนะเมื่อเข้าสู่ภพเรือนกัมมะนะคะก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะถือว่าอาจมีดวงมีโชคนะไม่ว่าจะไปประมูลแย่งชิงแข่งขันนะคะมีโชคทางการเงินเกิดขึ้นได้เนื่องจากดาวพุธก็เป็นเรื่องราวทางปุตตะก็คือไอเดียใหม่ๆนะช่วงนี้อาจจะคิดอ่านในเชิงคอนเทนต์นะคะความคิดบางอย่างค่อนข้างได้ผลดีนะกับเรื่องการงานนะดังนั้นถือว่าเป็นห่วงเวลานะคะห้ากุมภาพันธ์ไปที่ชาวพฤษภนะคะจะยังมีโอกาสหยิบจับคว้าเงินทองนะคะได้เงินได้ทองจากเรื่องไอเดียความคิดความแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะ ประกอบกับดาวศุกร์ช่วงนี้นะคะเป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือนลาภะดังนั้นเป็นช่วงที่ตัวตนมีเสน่ห์รุนแรงนะคะไม่ว่าจะเป็นเชิงการงานอัธยาศัยไมตรีนะคะเชิงเสน่ห์นิยมทั่วๆไปนะเรียกว่าจะเป็นแรงดึงดูดทางดวงดาวในเชิงเมตตามหานิยมนะคะเข้ากลุ่มหมู่เพื่อนใดก็จะมีคนสนับสนุนเกื้อหนุนนะคะดาวพระเกตที่กระตุ้นภพเรือนปุตตะก็ส่งผลดีกับการดึงดูดคนต่างวัยนะคะคนในรุ่นเด็กนะหรือว่าเรื่องราวของ เยาวชนเด็กต่างๆนะในแวดวงเหล่านี้นะก็ค่อนข้างดีนะคะดาวพระเกตยังกระตุ้นเรื่องราวเชิงไอเดียความคิดนะอย่างที่บอก ไปอยู่ในเรือนของดาวพุธอีกทีนะคะก็จะทำให้เราไอเดียค่อนข้างมากนะคะคิดอ่านเยอะบางทีก็คิดมากคิดเยอะฟุ้งซ่านก็เป็นได้นะ ทำให้ช่วงนี้นะคะจะมีความอยากทำอยากได้หรือว่าอยากเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันสำหรับชาวพฤษภ เป็นระยะเวลานะคะที่อาจจะมีภารกิจเยอะอยู่ไม่ค่อยนิ่งนะเนื่องจากทำหลายสิ่งบางท่านก็เป็นเชิงงานอดิเรกความสนใจสิ่งที่ชอบโปรเจกต์เยอะรอบตัวนะคะหรือว่าภารกิจลูกหลานก็เยอะด้วยส่งผลให้ชาวพฤษภช่วงนี้นะคะด้วยแรงกระตุ้นของดวงดาวทำให้ชีวิตค่อนข้างมีสีสันเกิดขึ้นนะคะมีความหวังใหม่ๆหรือบางท่านก็ก่อเกิดความสุขกับเรื่องงานการบางอย่างที่เราทำไปเพื่อความพึงพอใจส่วนตัวนะคะสำหรับสิ่งที่ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะก็คือดาวพุธจะไปอยู่ในเรือนของราหูนะสิ่งที่อาจจะต้องเผชิญช่วงนี้ปะปนอยู่ก็คือเรื่องราวทาง ทัศนคติของคนรอบตัวนะบางทีก็จะเจอคำพูดบางอย่างที่รู้สึกบั่นทอนนะคะหรือว่าหงุดหงิดได้กับเรื่องคำพูดคนอื่นนะคะ อาการประเภทถูกสบประมาทนะคะหรือว่ามีปัญหาเรื่องการสื่อสารก็เป็นได้รวมทั้งเรื่องขัดผลประโยชน์เรื่องการดราม่าในสังคมก็มีปะปนได้นะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะช่วงนี้ดาวพันธุนะคะจะเข้าสู่ภพเรือนกัมมะในหลังวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะคะภารกิจครัวเรือนนะใช้บ้านใช้รถทำมากินค่อนข้างโดดเด่นนะคะชีวิตจะสัมพันธ์กับเรื่องสินทรัพย์ก็ได้หรือเป็นความหมายเชิงคนในบ้านในครัวเรือนนะคะที่เกี่ยวข้องเยอะขึ้น จะเป็นช่วงที่เรื่องเงินทองนะคะก็จะมีลักษณะใช้จ่ายเยอะด้วยเหมือนกันเนื่องจากดาวอังคารที่ถอยหลังนะคะเข้าสู่เรือนการเงินจะทำให้โปรเจกต์โครงการที่มีในอดีตนะถูกเอามาใช้ในช่วงนี้ก็มีการควักจ่ายเงินเพื่อลงทุนนะคะบางอย่างที่อดใจไว้ไม่ลงทุนไม่ใช้ในปีหกเจ็ดนะอาจจะตัดสินใจเอากลับมาคิดใหม่แล้วก็มาจ่ายเงินในช่วงนี้ได้นะคะรวมทั้งรายจ่ายรั่วไหลค่อนข้างมากนะเพราะว่าโปรเจกต์โครงการไอเดียค่อนข้างเยอะนะคะ สำหรับเรื่องของเสน่ห์นิยมนะคะเป็นเดือนที่เกี่ยวข้องกับวันแห่งความรักนะก็ถือว่าดึงดูดเรื่องความรักมาเป็นพิเศษโดยเฉพาะดาวศุกร์เป็นมหาอุดในภพเรือนลาภะนะคะก็คนรักคนชอบนะบางท่านจะมีคนนิยมชมชอบนะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์นะคะบรรยากาศความรักดีขึ้นนะหรือแม้แต่เรื่องของแวดวงการงานนะถือว่าจะเป็นช่วงที่ มีเสน่ห์ดึงดูดรุนแรงนะเพราะดวงดาวก็มีกำลังสูงพอดีนะคะสำหรับเรื่องราวทางสุขภาพดาวพฤหัสที่ทับลัคนานะคะจะกลับมาโคจรเดินหน้าในช่วงครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์ด้วยนะคะดังนั้นใครที่มีโรคประจำตัวนะคะหรือเรื่องของกระบวนการทางการรักษาดูแลสุขภาพก็อาจจะกลับมาเข้มข้นหรือแอคทีฟมากขึ้นหรือบางท่านก็มีนัดตรวจสุขภาพนะคะหรือดูแลสุขภาพให้มากยิ่งขึ้นได้ด้วยเนื่องจากจะเป็นกิจกรรมเชิงสุขภาพที่เริ่มเดินหน้านะคะสำหรับดาวพุธนะคะถือว่าหลังวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะคะส่งผลค่อนข้างดีกับชาวพฤษภในหลายส่วนนะไม่ว่าจะทั้งเรื่องเงินเรื่องรับผลเรื่องการติดต่อนะคะและในวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ก็จะย้ายภพเรือนอีกครั้งนะคราวนี้นะคะจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนลาภะไปเจอดาวราหูคู่ศัตรูนะคะณจุดนี้จะเกิดคู่ศัตรูเกิดขึ้นนะและดาวพุธจะอยู่ในตำแหน่งที่มีกำลังเป็นทั้งประและนิดนะคะเป็นกำลังที่ไม่ค่อยดีทางดวงดาวเท่าไหร่นักดังนั้นถือว่าในช่วงปลายเดือนไปแล้วนะคะเรื่องเงินทองผลประโยชน์การตกลงต่างๆนะถือว่าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะซึ่งบรรยากาศของดาวพุธนะคะจะถูกราหูคู่ศัตรูทำให้เรื่องเงินการติดต่อสื่อสารก็อาจจะไม่ราบรื่นคล่องตัวหรือก่อเกิดความล่าช้าได้นะคะดังนั้นเรื่องเงินทองต่างๆผลประโยชน์การตกลงนะหรือการเซ็นสัญญาร่วมมือร่วมใจทางการเงินการงานนะคะในช่วงปลายเดือนไปแล้วถือว่าต้องระมัดระวังรอบคอบนะคะ โดยภาพรวมนะคะเป็นเดือนที่ดาวศุกร์นะคะถูกกระตุ้นด้วยดาวพระเกตตลอดเดือนนะแล้วก็ดาวประจำตัวเป็นมหาอุดในภพลาภะนะคะส่งผลดีกับกิจกรรมนะประเภทที่เราต้องใช้โชคใช้ดวงนะคะใช้ความมีเสน่ห์นะหรืออะไรที่ต้องการความโดดเด่นเหนือคู่แข่งขันประมูลแย่งชิงต่างๆเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวพฤษภนะคะอย่างไรก็ตามก็เป็นช่วงที่ดาวเสาร์โคจรเดินหน้า ในเชิงเรื่องภาระแบกรับนะคะผู้นำครอบครัวความตึงเครียดการแบกรับกดดันต่างๆก็มีปะปนอยู่ในช่วงนี้แต่ก็มาพร้อมด้วยเรื่องของความเจริญก้าวหน้านะคะสำหรับดาวเปลี่ยนแปลงในช่วงท้ายเดือนนะคะดังนั้นถือว่าจะรีบหยิบจับทำอะไรในเชิงการสื่อสารนะคะก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ยังถือว่าโอเคอยู่นะคะ ฝากข่าวสารถึงชาวพฤษภสายบุญนะคะท่านใดสนใจเรื่องการเสริมดวงเสริมชะตานะคะได้ใช้ประโยชน์แล้วก็ได้สร้างกุศลไปในตัวรับฟังรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะขอให้พรให้ชาวพฤษภนะคะโชคดีทุกๆท่านในหลังวันที่ห้ากุมภาพันธ์ในเรื่องเงินเงินทองทองและลาภผลนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคจากหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเหลือเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้ายปิดบังส่วนที่ไม่สวยงามของร่างผู้วายชนเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษที่เหมาะสำหรับการใช้งานและได้ใช้เสริมดวงได้กุศลไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิดอุทิศให้กับคนที่เรารักหรือคุณอยากจะเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้วิธีการสั่งซื้อก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ เอ็น ห้าเก้า อย่าลืมเครื่องหมายแอดนะคะแจ้งกับแอดมินนะคะว่าต้องการรับกี่ชุดหนึ่งชุดก็ยินดีนะคะใส่ชื่อได้หลายคนจะให้ทางแอดมินส่งต่อให้กับกู้ภัยเลยก็ได้หรือว่า จะให้ส่งไปที่บ้านของคุณเพื่อไปบริจาคเอง ท่านใดสนใจนะคะ แต่ยังไม่พร้อมสามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้ หรือท่านใดอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ยินดีนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะคะ ร่ำรวยไม่มีเหตุผลสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่ หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดกับเรื่องใดขอให้มลายหายสิ้นไปในฉับพลัน